สวัสดีครับ ผมขัฐติญะทำสาหารหัสนิสิตหกหกศูนย์หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามสองสามเก้าครับ วันนี้จะมานำเสนอโครงเรื่องของรายวิชา หนึ่งสองศูนย์ห้าสี่หนึ่งสอง ครับ โดยมีชื่อเรื่องว่า Night of Terror ครับผม คืนสยองเกาะสังเวยมนุษย์ครับ แก่นของเรื่องนี้นะครับผม ความวิปลาสกลายเป็นความศรัทธา ผู้ที่หลงล้ำเข้าไปจะไม่มีวันหวนกลับมาในสภาพเดิมอีกต่อไปครับ ส่วนเรื่องย่อของเรื่องนี้นะครับทาคาดะและเพื่อนอีกสองคนเดินทางมายังเกาะลึกลับทางใต้ของญี่ปุ่นเพื่อศึกษาชนเผ่าพื้นเมืองที่ไม่มีเคยมีใครสำรวจมาก่อน ทันทีที่พวกเขาขึ้นเกาะทีมตัดสินใจตั้งแคมป์และเริ่มสำรวจ พวกเขาพบสัญลักษณ์ประหลาดและซากศพมนุษย์ที่ถูกจัดวางเหมือนเครื่องบูชาทำให้บรรยากาศเริ่มน่าสะพรึงกลัว ทั้งหมดตัดสินใจจะกลับออกไปจากเกาะนี้ แต่ท้ายที่สุดทุกคนก็ไม่ได้พบภายหลังว่าเรือถูกทำลายโดยชนเผ่าเรียบร้อยแล้วครับ จุดหักเหนะครับผม พวกเขาถูกชนเผ่าลอบโจมตีและจับตัวไปยังหมู่บ้านกลางป่า ที่นั่นพวกเขาเห็นพิธีกรรมสยองที่ชนเผ่ากินเนื้อมนุษย์และบูชาเทพเจ้าอยู่บนแท่นบูชาครับผม ขอบคุณครับ